สวัสดีจ้า แม่สินจ้า แม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้ บ่ายวันที่ 8 เดือนธันวาคมปี 2563 ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นในช่วงตลาดโคเมกคืนวันจันทร์ หลังจากที่พยายามทรงตัวบริเวณ 1,830 เหรียญถึง 1,855 เหรียญที่มี technical rebound ดีดกลับทางเทคนิคนะคะ ขึ้นมาจากความหวังเห็นสภาคองเกรสกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐจำนวน 9.08 แสนล้านเหรียญได้ในสัปดาห์นี้ และทางฝ่ายกฎหมายนะคะ ดูจะเตรียมผลักดันร่างกฎหมายให้ทันก่อนสิ้นปีนี้สำหรับกองทุนทองคำนะคะ SPDR นะคะ ขายทองวันศุกร์และวันจันทร์นะคะ รวมกัน 10.04 ตัน ปัจจุบันถือทองครองคำที่ 1,179.78 ตัน ด้านข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ ส่งผลให้นักวิเคราะห์นะคะ มองว่าหากไม่มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่อเนื่องนะคะ ดูจะทำให้เศรษฐกิจซบเซาได้ ในส่วนของดัชนีดอลลาร์นะคะ ยังอยู่ในแนวโน้มอ่อนค่าทำต่ำสุดในรอบ 2 ปีครึ่งที่ 90.47 จุดนะคะ ทางด้านเงินบาทอยู่ในทิศทางแข็งค่านะคะ เช้านี้ลงมาที่ 30.13 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ จากระดับ 30.20 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ราคาทองคำกลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 30 วันได้อีกครั้ง และมีการทะลุเส้นค่าเฉลี่ย 50 วัน และทำให้ภาพของทองคำนะคะเป็นขาขึ้นได้ วันนี้คาดจะมีแนวรับอยู่ในกรอบที่บริเวณ 1,835 เหรียญ และมีแนวต้านนะคะอยู่ที่ 1,875 เหรียญ ด้านโกออนไลน์นะคะ จะมีแนวรับที่ 1,837 เหรียญ และแนวต้านที่ 1,878 เหรียญ ขณะที่ทองไทยนะคะอาจจะขึ้นช้าหน่อยจากเงินบาทแข็งค่า แต่มีแนวโน้มเห็นการกลับมายืนเหนือ 26,000 บาทต่อบาททองคำได้อย่างช้าๆ แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะ จากแม่ทองสุขมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ บ่ายวันที่ 8 เดือนธันวาคมปี 2563 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ ประกาศราคาครั้งที่ 2 เวลา 10:12 น.ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 26,550 บาท ขายออก 26,650 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 26,075 บาท 20 สตางค์ ขายออก 27,150 บาท ณ เวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลาบ่าย 2:10 น.นะคะ มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำณตอนนี้ 2 ครั้ง ราคาครั้งที่ 2 บวกขึ้นไปอีก 50 บาท สรุปรวมนะคะ ราคาเป็นบวกไปที่ 400 บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ ว่าคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์ราคาทองคำณช่วงเวลานี้นะคะ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะคะ แต่ละท่านนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ